สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับ Tips Channel นะครับ วันนี้เราจะมาทำการสอนวิธีการติดตั้ง Microsoft Office สองพันสิบสาม กันนะครับ หลังจากที่เราใส่แผ่นเข้าไปแล้ว ให้เข้าไปที่ My Computer นะครับ เราจะเห็นแผ่นโปรแกรมที่เราได้ใส่ออกไปแล้ว ให้ดับเบิลคลิกขึ้นมาได้เลยนะครับ หลังจากนั้นรอสักครู่ ให้ทำการติ๊กเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ แล้วก็กด Continue ไปได้เลย หลังจากนั้นจะมีคำถามมา สองคำถามว่าให้ install now หรือ customize ตรงส่วนนี้ถ้าใครไม่ได้ตั้งใจจะ set up ตัวโปรแกรมเฉพาะบางไฟล์บางโปรแกรมก็ให้กด install now ไปได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการกด install now ไปเลยแล้วกันนะครับ แล้วเราก็รอโปรแกรมทำงานนะครับ อาจจะช้านิดนึงนะครับ พอดีผมทดสอบ install ในโปรแกรม VMware นะครับ โอเค หลังจากลอง set up เสร็จแล้วนะครับ ก็ complete your office แล้วนะครับ ก็กด close ไปได้เลยครับ ตัวนี้มันจะให้ continue to online นะครับ เราไม่ต้อง continue to online นะครับ แล้วเราก็เข้าไปเช็คที่โปรแกรมไฟล์นะครับ แล้วก็มาดู ก็จะเห็นว่าได้ติดตั้งตัว Office สองพันสิบสาม เรียบร้อยแล้วนะครับ เราลองเปิด Excel ดูหน้าตาของ Excel สองพันสิบสาม ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใครที่ซื้อลิขสิทธิ์ถูกต้องนะครับ ก็ให้ใส่ Enter Product Key License ได้เลยครับ โอเคครับผม ขอบคุณมากครับ ที่รับชมและติดตาม ฝากกด Subscribe และกดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ